Chocolate fudge and red balloons,
ครับ
การทำ
argyle socks and
อาหารคือ เป็นการแกงอ่อมหนูนา
a stroll in
แกงอ่อมหนูนาเครื่องปรุงอันดับแรกเนี่ยต้อง
Park with you,
ตะไคร้พริกหอมกระเทียมตำเพื่อเป็นเครื่องปรุงของมัน หนูนานี่ต้องสับมาก่อน ขั้นตอนต่อไปก็ตำเครื่องตำเครื่องเสร็จ เอาเครื่องผสมกับ เอาเครื่องในเครื่องนี่ต้อง ทัพพีมาตักเอาเครื่องผสมกับหนูนา
Time to time,
ผสมกันเข้า เพื่อจะให้รสชาติ กลมกล่อม
to usher in
โดยความแบบ อีสานบ้านเฮา
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
เครื่องปรุงมี ตะไคร้กระเทียมพริกแห้ง แล้วก็ หอมแห้ง คลุกเคล้าใส่กัน คลุกเคล้าใส่กัน คลุกเคล้าใส่กันแล้วก็ปลาร้าอย่าลืมปลาร้านี่เพื่อเป็น
Crack of dawn,
ออมทุกครั้งต้องใส่น้ำปลาร้า เพื่อเป็นรสชาติของ
Venus beams up,
เพื่อเป็นรสชาติเสริมรสชาติเข้าไปใส่นิดนึง ใส่นิดนึง
Around the world, just me
ครับ ต่อขั้นตอนต่อไปคือนำมาคั่ว นำมาคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้า
Time to time,
อันดับแรกก็น้ำน้ำลงมาใส่กับครกครกที่เรา ตำเครื่อง ครกที่เราตำเครื่องเพราะว่า เป็นการประหยัดน้ำไปด้วย ล้างครกที่เราตำเครื่องเนี่ยแล้วก็ลงไปใน หม้ออ่อม ลงไปในหม้ออ่อม รออีกสักครู่รออีกสักครู่ให้ มันเดือด
ชิมแล้วชิมแล้ว
ปรุงรสชาติเอาผัก ใส่ลงไปเลยครับเนี่ย ผักชีผักหอม ใส่ลงไป ซึ่งล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไป สุดท้ายถ้าจะชอบขมชอบขมเนี่ย สะเดาครับ เป็นยา สมุนไพรทั้งนั้นแหละครับเนี่ย คน คนเข้า คนเข้าไป
Embracing by the fireside,
คนให้ สุก ให้ผักมัน ไม่ต้องผักให้มัน
I look into those big blue eyes,
เปื่อยนะครับ ผักไม่ต้องให้เปื่อยมาก ต่อไปมันจะหอม
that big question
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับตอนนี้
comes to mind.
เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
Wedding bells
เริ่มมีกลิ่น หอมจะมีรสชาติ
will say I do
กลมกล่อม
forever. Now it's just we two.
สุดท้ายนี่แหละ ครับสุดท้ายสุดท้ายคือตัวนี้ครับ
I'll have my cake
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
and eat it too. I'm in just that kind of a mood.
สุดท้ายคือข้าวคั่ว
I'm in just that kind of a mood.
โรยหน้าครับ
I'm in just that kind of a mood.
โรย ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับอ่อมหนู
I'm in just that
สุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
kind of a mood.
คุณแอดครับ
ครับเอาชิมครับมาชิมก่อนครับ ชิมครับชิม
อืม เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้เลย
มันเป็นยังไงแมนบอกแล้วมันเสีย